สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับค่อนข้างที่เทรดยากเลยหลายคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขสหรัฐเนี่ยออกมาในทิศทางเชิงบวกบางตัวนะครับโดยเฉพาะตัวเลข GDP ที่ออกมาดีขึ้นนะครับแต่ว่า US ดอลลาร์เนี่ยมันกลับไม่แข็งค่าขึ้นสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงตลาดหุ้นด้วยทำไมดูเหมือนว่าจะโดนเทขายลงเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขอเริ่มที่ทางสหภาพยุโรปก่อนนะครับหรือว่า ECB ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยสรุปแล้วเมื่อวานนี้ได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดการณ์เลยนะครับสำหรับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอยู่ที่ 4.00% นะครับแต่ว่าเป็นดอกเบี้ยกลางนะครับเป็นพวกดอกเบี้ยเงินกู้อะไรแบบนี้นะครับจะอยู่ที่ 4.50% นะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิด recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นกับยุโรปได้นะครับก็เลยจะต้องตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับรวมถึงเพื่อนๆเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟดหรือว่า BOE นะครับก็ได้ตัดสินใจที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ECB ก็เลยไม่น้อยหน้านะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับช่วงการแถลงข่าวของคุณคริสติน ลากาดประธาน ECB เนี่ยเธอเองก็ยังคงมองว่าเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ย มันยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาที่ดีสำหรับ การให้เงินเฟ้อมันปรับตัวร่วงลงมาอยู่ที่ 2% ตามเป้าหมายเนี่ยก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่หลายๆธนาคารคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ครั้งที่แล้วนะครับรวมถึงอาจจะเป็นในอนาคตด้วยนะไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นอีกนะครับถ้าเกิดว่าเงินมันยังเฟ้ออยู่แบบนี้นะครับยังไงก็ให้นักลงทุนระมัดระวังความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสงครามนะครับยังไม่จบนะในนี้เขาก็บอกว่ามันเป็น เงินเฟ้อนะครับที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาความเสี่ยงเนี่ยมาจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่ทำให้ราคาน้ำมันมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับแต่ว่าไม่แน่ว่าอีกเดือน2เดือนอาจจะเห็นผลว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะไม่ลดลงก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวสำหรับทางยุโรปนะครับส่วนทางสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขค่อนข้างเยอะเลยสำหรับยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยออกมาต้องบอกว่าดีกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่าเท่ากับครั้งก่อนแต่ว่าดีกว่าคาดการณ์นะครับส่วนตัว GDP นะครับอยู่ที่ 4.9% นะครับดีกว่าทั้งคาดการณ์และครั้งก่อนเลยแล้วก็ตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับออกมาแย่ลงนะส่วนยอดขายบ้านที่รอปิดการขายก็ออกมาดีขึ้นนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันไม่ได้ทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นแบบที่หลายๆคนตั้งใจเอาไว้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายๆคนเชื่อว่าน่าจะโฟกัสกับตัวเลข GDP เป็นหลักนะครับแต่ว่าพอ GDP ออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าทองมันก็ไม่ได้ ร่วงลงนะครับแล้วก็สหรัฐเงินดอลลาร์เนี่ยไม่ได้แข็งค่าขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับซึ่ง ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหลักๆถ้าเกิดว่าเราดูตลาดหุ้นเองก็มีการโดนเทขายเมื่อวานนี้ด้วยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนักลงทุนเองยังคงมองว่าเฟดเนี่ยนะครับน่าจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงอยู่นะครับในช่วงนี้นะเพราะเฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงอยู่นะครับแน่นอนว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงตัวตลาดหุ้นเองนะครับบริษัทใหญ่ๆโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีของทางสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ก็โดนเทขายลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Meta Tesla นะครับ Microsoft ก็มีการโดนเทขายลงด้วยอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะที่นักลงทุนจะต้อง วิเคราะห์นะครับแล้วก็รับความเสี่ยงตรงนั้นให้ได้นะครับว่าเอ๊ะทำไมบางทีตัวเลขออกมาดีขึ้นแต่ว่ากราฟไม่ได้วิ่งตามที่เราคิดเสมอไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเนี่ยวันนี้คาดว่าตลาดน่าจะโฟกัสที่ ตัวเลข PCE นะครับหรือว่าดัชนี ราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับตรงนี้เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่บ่งบอกถึงเงินเฟ้อได้นะถ้าเกิดว่า ตัวเลขมันออกมาลดลงจากครั้งก่อนเนี่ยครับอาจจะทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยชะลอการแข็งค่าขึ้นได้นะครับเพราะว่าภาพรวมยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับนักลงทุนอาจจะมองว่าเอ้ย PCE มันลดลงนะครับพอ PCE มันลดลงเนี่ยเฟดอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าลงส่วนราคาทองคำก็จะสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับแต่ว่ายัง ครับผมยังไงก็ต้องระมัดระวังการโดนเทขายสำหรับราคาทองคำด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะวันนี้นะครับผมขออนุญาตให้แนวต้านไว้ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ราคา 1,991 นะครับ 1,997 ซึ่งเป็นไฮเดิมนะครับไฮเดิมที่เขาทำเอาไว้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าทะลุ 1,997 ขึ้นไปได้เนี่ย 2,000 2008 มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ได้นะครับแต่ว่าจุดแรกเลยเนี่ยถ้าไม่สามารถผ่าน 1991 ถึง 1997 ได้นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1984 และ 1975 ได้ตามลำดับครับภาพรวมยังคงยืนยันว่าทองคำยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่นะครับยังไม่มีอะไรมาทำลายโครงสร้างได้นะครับสงครามเองก็ยังไม่จบนะครับสำหรับราคาทองคำนะส่วนราคาน้ำมันนะครับอย่างที่บอกไปแนวรับนี้ค่อนข้างแข็งนะครับบริเวณ 82.725 สำหรับ WTI นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดได้นะครับวันนี้แนะนำให้เล่นในกรอบสั้นๆนะครับ 85.65 จะเป็นแนวต้านนั่นเองนะครับส่วน US ดอลลาร์นะครับก็ มีโอกาสที่เขาหลุดคล้ายๆกับตัว Triangle หรือ Pennant ขึ้นไปแล้วนะครับจะกลับลงมา test แนวรับที่ 106.285 นะครับถ้าเกิดว่า test แล้วมีสัญญาณกลับตัวขึ้นต่อนะครับมีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ 107.325 ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะ confirm ว่า US ดอลลาร์เนี่ยเป็นขาลงตัวดัชนี Dollar Index เนี่ยควรจะต้องหลุดแนวรับที่ 105.325 เสียก่อนนะครับถึงจะ confirm ในส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนพยายามเคลียร์ position ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าเรามาว่ากันใหม่วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ